สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel จะขอนำพาสาระดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ก่อนที่จะรับชมรับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Ketnoi channel ด้วยค่ะ วิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ หลายคนมีความเชื่อเรื่องสิ่งของต่างๆที่ไม่ควรมีไว้ในบ้าน มีอยู่มากมายหลายวัฒนธรรม ความเชื่อเหล่านี้มักมีที่มาจากความเชื่อทางไสยศาสตร์หรือโชคลาง ซึ่งเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะนำความโชคร้ายมาสู่เจ้าของบ้านได้ ขนาดลงทุนสร้างบ้านให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้วก็ตาม แต่ทำไมยังเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี เผชิญกับความโชคร้ายอยู่เรื่อยไป นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าในบ้านอาจมีสิ่งต้องห้ามของแต่งบ้านที่ไม่สมควรที่จะอยู่ในบ้านนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าอะไรบ้างที่ไม่ควรอยู่ในบ้าน แล้วให้นำไปแก้ไข นำไปทิ้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องโชคร้ายกับคนในบ้าน มาฟังกันเลยค่ะ อันแรกคือ นาฬิกาตาย นาฬิกาตายไม่ควรเก็บสิ่งของที่พังเสียหายเอาไว้ในบ้าน โดยเฉพาะนาฬิกาที่ตายแล้ว เพราะมันจะสื่อถึงการเสียชีวิต และอาจนำมาสู่ซึ่งการสูญเสียภายในบ้าน ถ้ายังอยากใช้ก็ให้รีบไปซ่อม ต่อไปคือประตูสีดำ หลายคนอาจมีเทรนด์การแต่งบ้านด้วยประตูสีดำที่กำลังมาแรงเลย แต่ในทางกลับกัน ประตูสีดำหมายถึงประตูที่นำพาซึ่งความโชคร้าย เป็นประตูที่คอยเปิดต้อนรับสิ่งไม่ดีให้เข้ามาในบ้าน ยกเว้นถ้าหน้าประตูบ้านหันไปทางทิศเหนือพอดิบพอดี ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่จะน่ากังวลได้ ต่อไปคือกระจกนั่นเองค่ะ กระจกเป็นสิ่งของใช้จำเป็นในบ้านเลยก็ว่าได้ แต่ในทางหลักแล้ว กระจกที่แตกล้วนสื่อความหมายในทางลบ มีความเชื่อกันว่า กระจกแตกสามารถดูดวิญญาณทำให้คนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยและล้มตายได้ ปฏิทินเก่า ในข้อนี้ไม่ได้หมายถึงปฏิทินเก่าเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงปฏิทินที่แสดงวันเวลา เดือนปี ที่ผิดไปจากปัจจุบันอีกด้วย เป็นการสะท้อนถึงเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาในอดีต ทำให้เกิดผลกระทบในทางลบกับชีวิตของคนในบ้านได้ จานชามแตก ต่อให้เราจะเสียดายแค่ไหน จานชามที่แตกแล้วก็ควรโยนทิ้ง เพราะการเก็บจาน ชาม ถ้วย ที่แตกหรือ ที่แตกหรือชำรุดเสียหายเหล่านี้เอาไว้ในบ้าน หรือนำกลับมาใช้งาน เท่ากับว่าเป็นการตอกย้ำและสะกดจิตใต้สำนึกของเราให้เปิดรับแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตและเข้ามาในบ้านของเราเอง ต้นไม้มีหนาม ต้นไม้ที่มีหนาม อย่างตระกูล ตะบองเพชร และพืชชนิดอื่นๆ ยกเว้นกุหลาบ ไม่ควรนำมาปลูกไว้ในบ้าน หรือนำมาประดับตกแต่งภายในบ้านโดยเด็ดขาด เพราะถือว่าต้นไม้เหล่านี้นำมาซึ่งพลังงานด้านลบ นำมาซึ่งพลังงานด้านลบและความโชคร้าย ต้นไม้ที่ตายแล้ว หากคุณเป็นคนที่ไม่มีเวลามากพอที่จะดูแลต้นไม้ ก็ไม่ควรจะเลี้ยงต้นไม้เหล่านั้นไว้ เพราะหากปล่อยให้มันเหี่ยวแห้ง ขาดน้ำ และยืนต้นตายภายในบ้าน เท่ากับว่าเป็นการเปิดทางให้สิ่งไม่ดี และความโชคร้ายก้าวเข้ามาในชีวิต ผนังสีเขียว หลายคนตกใจว่าสีเขียวเป็นธรรมชาติ จะมีความหมายถึงความไม่ดีได้อย่างไร ซึ่งต้องเท้าความไปในอดีต ที่มีการนำสารหนูมาทาผนังให้เป็นสีเขียว และเมื่อผนังเริ่มแห้ง สารที่ทาไปก็จะปล่อยก๊าซพิษออกมาเพื่อฆ่าคน ดังนั้นจึงมีความเชื่อที่ว่า ผนังสีเขียวเป็นผนังที่โชคร้าย เป็นผนังที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ เก้าอี้โยกที่ไม่ได้ใช้งาน บ้านไหนที่ได้รับมรดก ตกทอดจากบรรพบุรุษเป็นเก้าอี้โยก แล้วไม่เคยได้ใช้งานเลย แถมยังตั้งไว้ในบ้าน รู้หรือไม่ว่า มีความเชื่อว่า หากปล่อยเก้าอี้โยกว่างเปล่าและไม่มีการใช้งาน พลังงานด้านมืดก็จะมานั่งอยู่บนเก้าอี้ได้ แต่ถ้าร้ายไปกว่านั้น อาจจะมีวิญญาณร้ายแฝงอยู่ และจะนำมาซึ่งความโชคร้าย หรือสูญเสียภายในบ้านได้ วิธีแก้ไข หากเราได้นำสิ่งของนั้นไว้ในบ้านแล้ว อาจจะแก้ไขได้โดย ย้ายสิ่งของนั้นออกไป เป็นการแก้ที่ตรงไปตรงมาที่สุด และปลูกต้นไม้มงคล เช่น ต้นกวักมรกต ต้นเงินไหลมา ต้นไผ่กวนอิม เพื่อเสริมความมงคลให้กับบ้าน และสุดท้าย ทำบุญสะเดาะเคราะห์ เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านได้ อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเหล่านี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจเจ้าของบ้านได้ หากเจ้าของบ้านเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำความโชคร้ายมาสู่ตนเอง ก็อาจจะทำให้เจ้าของบ้านรู้สึกเครียดและกังวลได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความเชื่อนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น เจ้าของบ้านก็สามารถตัดสินใจได้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ Ketnoi channel ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมรับฟังกันในวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ